สวัสดีค่ะ กายภาพบำบัดขอเสนอ วิธีการเดินโดยใช้อุปกรณ์ช่วยเดินในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก ผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก คือผู้ป่วยที่มีภาวะที่ร่างกายมีการสูญเสียการทำงานของแขนและขาในด้านเดียวกัน โดยสาเหตุนั้นเกิดจากการมีพยาธิสภาพที่สมอง เช่น เลือดออกในสมอง เส้นเลือดตีบ แตก ตัน ก้อนเนื้อสมอง สมองขาดเลือด เป็นต้น ผลกระทบคือ กล้ามเนื้ออ่อนแรง คุณภาพชีวิตลดลง ทรงตัวลำบาก และเสี่ยงล้ม วัตถุประสงค์ของการใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถยืนเดินได้สะดวกมากขึ้น เพิ่มฐานในการรับน้ำหนัก ช่วยลดน้ำหนักการลงที่ขา ทำให้การทรงตัวดีขึ้นและปลอดภัยในการเดินมากขึ้นค่ะ อุปกรณ์ช่วยเดินอย่างแรกคือ เคน หรือไม้เท้า มี 3 แบบด้วยกันค่ะ ไม้เท้า 4 ปุ่ม ไม้เท้า 3 ปุ่ม ไม้เท้า 1 ปุ่ม ตารางเปรียบเทียบไม้เท้าแต่ละชนิด ไม้เท้า 3 ปุ่มและ 4 ปุ่ม จะไม่มีความแตกต่างกันมาก สามารถใช้แทนกันได้ ฐานรองรับน้ำหนักกว้าง มีความมั่นคงมาก ปล่อยมือแล้วไม้เท้าสามารถตั้งอยู่ได้ ไม้เท้า 1 ปุ่ม มีฐานรองรับน้ำหนักแคบ มีความมั่นคงน้อย ปล่อยมือแล้วไม้เท้าจะหล่น การวัดความสูงของไม้เท้า 1. ถือไม้เท้าห่างจากนิ้วก้อยประมาณ 6 นิ้วไม้บรรทัด 2. จับไม้เท้าแล้วข้อศอกต้องงอ 20-30 องศา การเดินโดยใช้ไม้เท้าในทางราบ 1. นำไม้เท้าไปทางด้านหน้า 2. ก้าวขาข้างอ่อนแรงไปทางด้านหน้าระดับเดียวกับไม้เท้า 3. ก้าวขาข้างแข็งแรง โดยก้าวให้ขาเท่ากับขาข้างอ่อนแรงค่ะ ตัวอย่างวิธีการเดินทางราบโดยใช้ไม้เท้าที่ถูกต้อง การเดินโดยใช้ไม้เท้าในการลงบันได 1. นำไม้เท้าลงบันไดก่อน 2. กดไม้เท้าและก้าวขาข้างอ่อนแรงลงบันได 3. ก้าวขาข้างแข็งแรงลงบันได ตัวอย่างวิธีการเดินลงบันไดโดยใช้ไม้เท้าที่ถูกต้อง การเดินโดยใช้ไม้เท้าในการขึ้นบันได 1. ก้าวขาข้างแข็งแรงขึ้นบันได 2. นำไม้เท้าขึ้นบันไดตามขาข้างแข็งแรง 3. กดไม้เท้าและก้าวขาข้างอ่อนแรงขึ้นบันได ตัวอย่างวิธีการเดินขึ้นบันไดโดยใช้ไม้เท้าที่ถูกต้อง เครื่องช่วยเดินตัวต่อไปคือ วอล์กเกอร์ หรือเครื่องช่วยเดินสี่ขา เหมาะสำหรับผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกที่มีแรงมือและแขนดี แต่ยังมีความสามารถในการทรงตัวได้ไม่ค่อยดี เพราะเครื่องช่วยเดินสี่ขา มีฐานรองรับน้ำหนักที่กว้าง และมีความมั่นคงสูงค่ะ การวัดความสูงของเครื่องช่วยเดินสี่ขา 1. ยืนตรงระดับขาหลังของเครื่องช่วยเดินสี่ขา 2. จับเครื่องช่วยเดินสี่ขาแล้วข้อศอกต้องงอ 20-30 องศา วิธีการเดินโดยใช้เครื่องช่วยเดินสี่ขา 1. นำไม้ไปทางด้านหน้า 2. ก้าวขาข้างอ่อนแรงไปทางด้านหน้าระดับกึ่งกลางของเครื่องช่วยเดินสี่ขา 3. ก้าวขาข้างแข็งแรง โดยก้าวให้ขาเท่ากับขาข้างอ่อนแรง ตัวอย่างวิธีการเดินด้วยเครื่องช่วยเดินสี่ขาที่ถูกต้อง ข้อควรระวังในการเดิน 1. ใส่เข็มขัดรัดที่เอวของผู้ป่วยเสมอขณะทำการฝึกเดิน เพื่อป้องกันการล้ม 2. เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมแก่ตนเอง 3. ไม่ใช้การโหนราวขณะขึ้นและลงบันได 4. หากขายังไม่แข็งแรง ไม่แนะนำการฝึกขึ้นหรือลงบันได จัดทำโดย นายณัฐเดช สิริปทุมมาศ นางสาวเนตรนภา กกมาศ นักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับ หน่วยกายภาพบำบัด โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ